นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม เจริญธรรมเพื่อนสาธมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิต วันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอย วันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ อัญเชิญชาดก มาจากขุททกนิกาย ชาดก เป็นเครื่องประดับสติปัญญาของเราท่านทั้งหลายในการฟังธรรมในแต่ละวาระแต่ละโอกาส เมื่อวานนี้ก็พูดถึงการ เป็นผู้ ว่าง่าย ความเป็นผู้ว่าง่ายโสวจัสตา ซึ่งก็มักจะมาคู่กับกัลยาณมิตรนะโยมนะธรรมหมวดนี้จะมาคู่กัน ว่าง่ายกับกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรตาเนี่ยความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดี ต้องคู่กันด้วย ถึงแม้จะเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีแต่เราเป็นคนว่ายาก เป็นไงโยมก็ไม่ได้รับประโยชน์ เป็นคนว่าง่ายก็จริงแต่ว่ามิตรไม่ดีสหายไม่ดีเป็นไงโยมก็ไม่ได้รับประโยชน์เหมือนกัน ต้องมาคู่กันแต่ในหมวดธรรมแต่ละหมวดเนี่ยก็จะมีคุณของของท่านอยู่แล้ว ความเป็นผู้ว่าง่ายก็คือได้รับ ผลตรงที่ว่ามีคนมาตักเตือนชี้แนะชี้บอกต่างๆเป็นพระเถระเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่ พี่ป้าน้าอาครูบาอาจารย์ที่มีคุณมี อุปการะมาชี้แสดงโทษแม้กระทั่ง ไม่ใช่ก็แล้วแต่ในทางการพูดที่น้อยกว่าด้อยกว่าแต่ก็เห็นโทษเขามาบอก ก็ชื่อว่า เป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ ใส่ใจว่าเขาชี้ขุมทรัพย์เหมือนกับบุคคลผู้ ลำบาก อยากแค้นมีคนมาชี้ทางบอกว่า ตรงนี้มีขุมทรัพย์ใหญ่ตรงนี้มีทรัพย์เยอะท่านขุดเอาไปใช้ ถึงแม้เขาจะพูดด้วยวาจา ไม่ไพเราะไม่น่าฟัง เราก็ไม่ใส่ใจ ไม่โกรธถือเอาประโยชน์จากคำที่เขาบอกทางขุมทรัพย์ให้นั้น นี้ก็เรียกว่า เป็น ผู้ที่ว่าง่ายนะโยมนะแบบนี้ ผู้ว่าง่ายไม่โกรธเลย เพราะเห็นประโยชน์ วาจาเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เขาบอกประโยชน์ให้ ก็ใส่ใจที่ประโยชน์นั้นนะ นี่สำคัญบัณฑิตทั้งหลายจึงถือเอาประโยชน์ จากบุคคลที่บอกที่กล่าวได้ แม้พระสารีบุตรเองท่านก็ถือประโยชน์เอาจากคำของอนุปสัมบันซึ่งเป็นสามเณรเล็กๆมาบอกท่านได้ ท่านนุ่งผ้าไม่เรียบร้อย <laughs> เลยหน้าเลยหลังเหมือนกันนะ มันก็ตรวจดูโอ้ใช่จริงๆ ขอแป๊บหนึ่งนะออกไปห่มเรียบร้อย แล้วก็กลับมาถามนี่เป็นยังไงท่านอาจารย์เรียบร้อยหรือยัง <laughs> ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือว่าในสามเณรบอกท่านก็ไม่ถือเนื้อถือตัวว่าท่านเป็นถึงพระอัครสาวก เป็นพระ ที่มีคุณมากมายมหาศาลนะ รองจากพุทธเจ้าทีเดียว ไม่ได้กระทำความ ถือเนื้อถือตัวเพราะท่านละไปหมดแล้ว ในฐานะของทิฏฐิเรื่องมานะต่างๆก็ได้รับประโยชน์นี่ยกตัวอย่างของท่านพระเถระ เมื่อวานนี้ ท่านบุคคล เป็นผู้ว่าง่ายซะแล้ว ย่อมได้รับประโยชน์สูงสุดนะโยมท่านพระราหุลเถระ เดินผ่านมาภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่อยู่แถวนั้นบอกว่าไม่กวาดนะกวาดไม่ได้เก็บไปเก็บไม่กวาดท่านไม่ได้ถามเลยนะว่าใครทำไว้ใครติ๊กทิ้งเอาไว้ไม่ถามเลย เก็บเลย <laughs> ตามคำของภิกษุนั่นแหละไม่ต้องไปถามเลยว่าใครเอามาวางไว้ หรือเป็นของใครเป็นของสงฆ์ท่านก็เก็บเลยโยม นี่คือความ ว่าง่ายใคร่ศึกษาของพระราหุลเถระตอนที่เป็นสามเณรน้อย นี่ ก็ได้รับประโยชน์สูงสุดเหมือนกัน นั้นคุณธรรมเหล่านี้ถ้าอยู่ในบุคคลใดก็แล้วแต่บุคคลนั้นก็ชื่อว่า ร่ำรวยด้วยทรัพย์ แล้วก็จะได้ทรัพย์ยิ่งใหญ่ วันนี้เวลามีก็มีเวลาอยู่นะ รายละเอียดตรงนี้ นำเรื่องหนึ่ง มาในชาดกเหมือนกันโยมชื่อว่าคังคะมาละชาดก เป็นเรื่องยาวเหมือนกันไม่แน่ว่าจะจบไม่จบแต่ว่ามีใจความรายละเอียดดีนะ ก็ดีทุกเรื่องแหละแต่ว่ามุม ในส่วนของ เปิดไปเจอเมื่อเช้านี้นะไปเจอไปเจอพอดีอ้าวเรื่องนี้แหละนะ ไม่ก็ได้คิดเยอะนะตรงไหนเปิดไปตรงไหนก็เอาเอาตรงนั้นแหละแสดงคิดว่าเรื่องราวต่างๆมันเกี่ยวเนื่องเชื่อมกันบ้างพอที่จะ มีสติปัญญาเห็นมุม ในรายละเอียดเรื่องนี้ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะเห็นนะคนละมุมก็ได้ในคำว่ามุมเนี่ย คือ แนวทางให้เกิดปัญญาเกิดความเข้าใจเกิดความแยบคายใน ชาดกนะซึ่งเนื้อหามีอยู่แล้วนะในคาถาเนี่ยแต่เรื่องราวเนี่ยบางทีมันก็มีนิทาน มี อัตถุปเหตุเกิดได้เกิดเรื่องซึ่งตรงนั้นก็จะมีเนื้อความเยอะนะ เราก็จะเห็นตัวอย่าง เห็นข้อประพฤติปฏิบัติของคนโบราณ ซึ่งก็ทำกันมานานแล้ว ตั้งแต่ สังสารวัฏนี้เป็นไปนับไปย้อนหลังวันนี้ไปก็โอ้ยนะมีแต่คนเกิดโยมคนเกิดคนตายในช่วงที่เขาเกิดเขาตายนะ มันไม่มีใครบันทึกให้เราไง มันไม่มีใครรู้ <laughs> แต่พระพุทธเจ้าท่านล่วงรู้นำเรื่องนี้มากล่าวมาแสดง เหตุการณ์มันดับไปหมดแล้วไม่มีใครเหลือแล้วเป็นอดีตแต่ยกเอาเรื่องเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นมากล่าวมาสอน ทำให้คนในบัดนี้ซึ่งมีธาตุมีขันธ์ รูปนามขันธ์ห้า มีกิเลสได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ตามอัธยาศัยของตนถ้าเรามีอัธยาศัยถูกกับเรื่องนั้นเราก็นำมาได้สะดวกแต่บางเรื่องเราอาจจะไม่สะดวกแล้วก็ยังฟังไว้ก่อน <laughs> ฟังเอาไว้ก่อน เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเอาไว้ ใน คังคะมาละชาดกเรื่องราวมีอย่างนี้นะโยมนะโดยย่อก่อนวันหนึ่งพระศาสดาในตรัสเรียก พวกภิกษุ อ๋อไม่ใช่ภิกษุตรัสเรียกคนรักษาอุโบสถมา ก็แสดงว่ามีอุบาสกนี่มารักษาอุโบสถอยู่ในวัดนั่นแหละ พอดูก่อนอุบาสกทั้งหลายท่านทั้งหลายทำอุโบสถกรรมสำเร็จดีแล้วหรือ ผู้รักษาอุโบสถควรให้ทานรักษาศีลไม่โกรธเจริญเมตตา รักษาอุโบสถอยู่ ก็ประดิษฐ์ในครั้งก่อนได้ยศใหญ่เพราะอาศัยอุโบสถกรรมที่ รักษาครึ่งวัน นี่รักษาแค่ครึ่งวัน อุโบสถโยม วันก่อนๆโน้นเคยชวนเอาไว้ สมาทานนะโยมนะ สมาทานอุโบสถถึงวันอุโบสถแล้วนะใครมีกำลังก็สมาทานนะ เคยสวนชวนเอาไว้นี่นะโยมอุโบสถมีองค์แปด วันพระมาถึง พระน้อยพระใหญ่ถ้าใครสมาทาน มีผลใหญ่เหมือนกันก็บอกว่ารักษาแค่ครึ่งวัน เรื่องราวมีอย่างไรพวกอุบาสกก็อยากรู้ทูลอาราธนา พระองค์ทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกมีเนื้อความดังต่อไปนี้ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองราชย์อยู่ในกรุง กรุงอะไรดี ฟังมาบ่อยแล้ว ถ้าพระเจ้าพรหมทัตนี่ครองราชย์ในกรุงอะไรโยมโดยมาก ใครจำได้บ้าง ไม่ถามโยมนุชโยมนุชจำได้ กรุงอะไรกรุงอะไร อ่าโยมหน่อยตอบ พาราณสี <laughs> ใช่ไหมโยมหนวด <laughs> กรุงพาราณสีนะจำชื่อนะโยมนะ เมืองพาราณสีเพราะมีแม่น้ำพาราณสานี่ เมืองนี้ก็วิเคราะห์อย่างนี้นะ พาราณสี วารณสีก็ได้วาแหวนก็ได้วะกับพระอันเดียวกันแล้วก็บอกว่าเมืองนี้ชื่อว่าพาราณสีเพราะมีแม่น้ำพาราณสา แสดงแถวนั้นมีแม่น้ำอยู่แถวนั้นใกล้ๆจริงๆเมืองใหญ่มากนะทุกวันนี้ก็ยังอยู่พาราณสีเมืองใหญ่เมืองเจริญมั่งคั่ง และก็ แม่น้ำคงคาตอนนั้นนะ ชาวศาสนาที่ คนคนอินเดียทุกวันนี้เขานิยมไปอาบน้ำล้างบาปตรงนั้นน่ะ เยอะมากวันหนึ่งหลายแสน น่าจะเป็นล้านละมั้งนะ คนเต็มเนี่ยก็งานนะโยมนะไหลลงไปทั้งวันทั้งคืนนะ ในตรงนั้นนะมีต้องหลายท่า นั้นพระเจ้าพรหมทัตครองราชอยู่ที่กรุงพาราณสีโยมนั้น แต่ไม่ใช่พาราณสีในปัจจุบันนี้นะในอดีตนะโยมนะนู้นแต่ชื่อเดียวกัน ในพระนครนั้นก็มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าสุจิปริวาร มีสมบัติแปดสิบโกฏ เป็นผู้ยินดีใน บุญกุศลให้ทานอยู่เป็นนิจบุตรภรรยาก็ดีบริวารชนก็ดี ก็ เป็นผู้ที่ขวนขวายบุญโดยที่สุดแม้กระทั่งคนเลี้ยงโคในบ้านเนี่ย เรียกกันว่าถึงวันพระ วันอุโบสถก็จะรักษาอุโบสถงั้นคนในบ้านเรือนเศรษฐีท่านนี้สุจิปริวารเนี่ย มีทรัพย์แปดสิบโกฏทั้งเรือนทั้งบ้าน ทั้งตระกูลของเขาคนรับใช้บริชนโดยรอบ รักษาอุโบสถ เดือนหนึ่งก็หกวันในนี้เขาเขียนอย่างนี้นะโยม ปกติเดือนหนึ่งก็จะมีถ้านับวัน มีกี่วัน วันอุโบสถ ก็จะมีอยู่สี่วันนี่เขารักษาอยู่หกวัน เดือนหนึ่งนะสิบสามสิบวัน ครึ่งวันก็อุโบสถใหญ่ใช่ไหมครึ่งเดือน มันจะมีอยู่ สี่วันนี่ท่านรักษาหกวันทีเดียว ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคนยากจนตระกูลหนึ่งนะโพธิสัตว์ก็คือบุคคลที่ มีจิตใจคล้องอยู่ในโพธิก็คือการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่นี้ ท่านเกิดในตระกูลยากจนโยมบางครั้งไม่ได้เกิดในตระกูลร่ำรวยนะอยู่ในตระกูลยากจนนี่แหละ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี อันนี้เกิดเป็นตระกูลยากจน รับจ้างเขาเลี้ยงชีพ เป็นอยู่ด้วยความลำบากพระโพธิสัตว์ก็คิดว่าเราจะทำงานรับจ้าง จึงไปเรือนของสุจิปริวารเศรษฐี ไปไหว้แล้วก็ยืนอยู่ที่สมควร เมื่อท่านเศรษฐีมาถามว่าเอ้าท่านมาทำไม ก็บอกว่ามาเพื่อทำงานรับจ้างในเรือนของท่าน ท่านเศรษฐีก็พูดว่าเอ้า บอกว่า บอกแก่ลูกจ้างคนอื่นว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ อุโบสถที่มาถึงผู้ทำการงานในเรือนของเราในต้องรักษาศีลนะทุกคน ท่านเศรษฐี ก็กล่าวว่า คนในบ้านของเรารักษาศีลทุกคนท่านสามารถจะรักษาได้ไหม โอ้โยมก็เอาตรงนี้นะเป็นใบ ใบรับเข้างาน <laughs> ใบรับงาน ไอ้คนในบ้านเราในรักษาศีลวันอุโบสถรักษาทุกคน นะทุกท่านเลยท่านจะมาทำงานในบ้านเราเนี่ย ท่านรักษาได้ไหม ให้โยมไปสมัครงานบ้านไหนแล้วก็ถามโยมเนี่ยโยมจะทำยังไง โยมหนวด จะทำยังไง รักษาศีลโอ้ยใจสู้นะสู้ต่อนะจำเป็นนะนะ เออ โยมวีจะทำยังไง จะรักษาศีลได้ไหม โอเคนะ <laughs> โอเคแปลว่าอะไร ตกลง ตกลงนะ ต้องตกลงนะ นะโยม โยมเสน่ห์ โยมเสน่ห์ไปไหนแล้วนะ นี่ หรือหลายๆท่านก็อาจจะคิดในใจว่ารักษาได้เพราะเราต้องการงานใช่ไหมโยม ได้ไม่ยากอะไร เรื่องจิ๊บจอยโยมเนี่ยพูดได้อยู่ คือเราเราเคยรักษาไงหรือเราคิดว่ามันเป็นกำลังของเราใช่ไหมโยมหน่อย เราไม่ยากเลยโอ้ไม่เป็นเรื่องมีอะไรบ้างศีลโอ้ห้ามฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกาม มุสาวาทกามโอ้ยสบาย สุรานี่สบาย ก็เราทำได้ไง แต่บางท่านเนี่ยไม่ได้นะโยมนะ ไม่ได้ คือบางทีพระให้ศีลไปเนี่ย ไปงานศพงานไหนนะจำไม่ได้นะ โยมก็มาพูดนะอาจารย์ นะ เสร็จแล้วนะเสร็จงานแล้วนะนั่งยังไม่ไปลุกอยู่นั่งคุยอะไรนะ ตรวจเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเทศเสร็จยังไม่ลุกไปดื่มน้ำเลยก่อนโยมก็นำมากราบโอ้ยเมื่อกี้นี้ผมนะ ผม ผมรับแค่สี่ข้อนะอาจารย์มาบอกนะ <laughs> เขาบอกว่ารับแค่สี่เออเออเป็นไงล่ะโยมทำไมรับสี่นะ ไอ้ข้อห้านี่มันยากเหมือนกันนะ มันยากมากข้อห้าเนี่ยมันผมอดไม่ได้เลย เปรี้ยวปากทุกวันเลยอาจารย์มาคุยตรงๆกับพระนะเขาไม่อยากโกหกพระไง คือไม่สบายใจก็มาคุยด้วยก็เป็นคนมาพูดมาคุยกับพระแต่มาก็คุยไป เออ สี่ข้อก็ยังดีนะโยมเนาะเออก็ยังมีต้องสี่ ดีก็ไม่มีสักข้อ <laughs> นี่ยังมีต้องสี่ข้อหายไปข้อเดียว เออแต่ว่าวันไหนเนี่ยนะมีกำลังอาถรรพ์ก็ควรจะให้มันเต็ม ให้มันได้สักเต็ม นะ เต็มที่สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือหลายๆครั้งก็แล้วแต่ลองดูนะ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ ในส่วนนี้ ปรากฏว่า พระโพธิสัตว์โยมท่านมีอัธยาศัยเรื่องศีลอยู่แล้วก็ถามว่าท่านจะรักษาได้ไหม บอกอย่างเนี้ยเป็นใบรับเข้างานนะโยม สอบสมัครเข้างาน รักษาศีลทุกคนนะเรือนของเราเนี่ย เมื่อท่านอาจจะรักษาได้ก็จงทำงานเถิดโอ้โหถ้ารักษาไม่ได้ก็มีในปฏิปักษ์ในโยมตรงกันข้ามเลยอันนี้ถ้ารักษาได้เชิญทำงานถ้ารักษาไม่ได้ ไม่ให้ทำงานเศรษฐีเอาเอาจริงนะ สุจิปริวาระผู้มีบริวารนะ หมดจดนะโยม จริงๆสุจิแปลว่าสะอาด หมดจด แต่สำหรับพระโพธิสัตว์ท่านเศรษฐี เขาบอกทุกคนนะในเรือนเราบอกทุกคน เวลารับคนเข้างานเป็นอย่างนี้แต่พระโพธิสัตว์มาเนี่ยไม่ได้บอกอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่ได้บอกไว้ก็รับเข้างานเลย นี่ เออท่านเศรษฐีรับเข้างานเลย กล่าว รับพระโพธิสัตว์ว่าดีแล้วพ่อท่านจงทำงานรับจ้างคงจะดูจากโหงวเฮ้ง <laughs> ดูจากรูปร่างอย่างงู้เป็นยังไงนะรับเลยยังไม่ได้ถามคนอื่นถามหมด ท่านสามารถจะรักษาศีลได้ไหมเอาได้ให้ทำ แต่คนนี้ไม่ต้องถามเลย ได้ทำเลย ทีนี้รับงานมาแล้วพระโพธิสัตว์เราก็เป็นคนว่าง่าย ทุ่มเทชีวิต ไม่คิดแกเห็นแกเหน็ดแกเหนื่อยลำบากทำงานอยู่ ทำงานทุกอย่างที่เศรษฐีสั่ง พระโพธิสัตว์นั้นทำงานแต่เช้าตรู่ในตอนเย็นก็กลับมา วันนั้นแหละ อยู่มาวันหนึ่งเขาก็เป่าประกาศมหรสพในนครเศรษฐีก็เรียก นางทาสีมาสั่งว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถด้วยและวันนี้เป็นวันมหรสพของชาวนครมันตรงกันพอดีโยมวันอุโบสถกับวันมหรสพ เศรษฐีสั่ง ทาสีในเรือนว่าวันนี้วันอุโบสถนะเจ้าจงหุงข้าวให้พวกกรรมกรในเรือนแต่เช้าทีเดียว ถึงเวลาเขาก็จะกิน แล้วก็รักษาอุโบสถก็คือตามปกติที่บ้านทำอย่างนี้ พระโพธิสัตว์ ก็ลุกแต่เช้าตู่โยมไปไหนก็ไปทำงานในขยันมาก ออกไปทำงานไม่มีใครบอกท่านหรอกเรื่องอุโบสถไม่เคยมีใครบอกท่านเลยอยู่ต้องอาจจะหลายวันแล้วเนี่ย แต่มันเป็นช่วงวันที่ไม่ได้เป็นอุโบสถไงไม่ใช่วันอุโบสถไม่ใช่วันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแปดค่ำ ท่านออกทำงานตั้งแต่เช้า พวกกรรมกรต่างๆที่เหลือบริวะบริโภคอาหารแต่เช้าแล้วก็ออกไปรักษาอุโบสถกันนี่นี่ แม้ท่านเศรษฐีพร้อมกับลูกเมียบริวารต่างๆอธิษฐานอุโบสถ พวกที่รักษาอุโบสถไม่ทั้งหมดก็ไปอยู่ในที่อยู่ของตนนั่งนึกถึงศีลโยมเวลาเขารักษาอุโบสถเนี่ยเขาไม่ทำอย่างอื่นนะ เว้นจากการงาน ระลึกถึงศีลใคร่ครวญในศีลของตน ว่ามี ประการใด นี่นี่เป็นอุบายของการรักษาเออจะมีกรรมฐานก็ได้แต่ตอนนี้ท่านก็บอกระลึกถึงศีล พระโพธิสัตว์ทำงานตลอดวันกลับมาในเวลาเย็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วลำดับนั้น พวกจัดอาหาร ก็ได้ให้น้ำล้างมือแก่พระโพธิสัตว์แล้วก็โคตรข้าวมาใส่ไว้ใน ถาด จัดไว้ให้ท่าน พระโพธิสัตว์ถามว่าอาวันอื่นๆเนี่ยในเวลานี้ก็มีเสียงอื้ออึงมีคนมากมายมารับอาหาร แต่ว่าวันนี้เขาไปไหนกันหมดอ่ะ เงียบหมดเลย มันเงียบผิดปกติไงโยม เหมือนคนปกติมาพระเจ้ามาเจอกันประจำใช่ไหม เวลาอาหารมาวัดมาวันนี้มันมองไปไม่มีใครสักคนมีแต่เราคนเดียวนี่ มันเงียบ เราก็บอกทุกคนสมาทานอุโบสถไปอยู่ที่อยู่ของตน ก็คิดว่าเราเป็นคนยังไงต่อที่ท่านคิดต่อไปว่าโอ้นะ วันนี้เขา สมาทานอุโบสถแล้วเนี่ย โอ้ คิดต่อไปอีกว่า เราเนี่ยจะเป็นคนทุศีลคนเดียว จะอยู่ไม่ได้ในกลุ่มของคนมีศีลคิดอย่างนี้โยม ท่านคิดนะ จริงๆยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ทำผิดไปฆ่าสัตว์อะไรเลยแต่ท่านใส่ใจอย่างนี้ว่าเขามีศีลกันนะ เขามีศีลกันหมดเราก็ต้องมี อยู่ในกลุ่มท่านเนี่ยเหล่านั้น ก็เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิว ตาตามนะเอาไว้ทำดีนะนี่นะ <laughs> ทำไม่ดีไม่ต้องไปหลิวตามนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปด้วยกัน <laughs> ไปดีก็ต้องไปด้วยกันทำความดีก็ต้องหลิวตามถ้าทำชั่วจะไปหลิวนะโยมนะ <laughs> พอหลิวตาตามยังไงก็อาจจะ ชั่วไปด้วยกันนั่นแหละ ให้ดีไว้ ในหลิวในทางดีไว้ คิดอย่างนี้แล้วเมื่อเราอธิษฐานอุโบสถเดี๋ยวนี้ จะเป็นอุโบสถหรือเปล่าก็สงสัยต่อไปว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะสมาทานตอนนี้จะได้หรือเปล่า จะเป็นอุโบสถให้ไหม จะไปถามใครดีก็เลยไปถามเศรษฐี ลำดับนั้นท่านเศรษฐีก็กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่าเนี่ยพ่อ จะเป็นอุโบสถกรรมไปทั้งหมดไม่ได้เพราะไม่ได้สมาทานตั้งแต่เช้า แต่ก็เป็นเพียงกึ่งอุโบสถนะอุโบสถกรรมครึ่งหนึ่งเท่านั้นคือครึ่งวันไง ถึงตอนเย็นแล้วโยมทั้งวันแล้วมาถึงเย็นแล้วก็ครึ่งวันละสิบสองชั่วโมงผ่านไปตั้งแต่อรุณขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ละได้ครึ่งเดียว เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็บอกได้ครึ่งอุโบสถพระโพธิสัตว์ก็ว่าเอ้าเพียงนี้ก็ช่างเถอะ นี่ครึ่งหนึ่งก็เอานะ ได้สมาทานศีลในสำนักของเศรษฐีโยมงั้นสมาทานศีลไม่จำเป็นต้องต่อหน้าพระก็ได้ <laughs> ใช่ไหม เนี่ยสมาทานกับท่านเศรษฐีเลยเนี่ยต่อหน้าท่านเศรษฐีนั่นแหละ อยู่บ้านสมาทานได้ไหม ได้ โยมศีลห้าศีลห้านี่แม้ไม่ได้พูดนะคิดในใจเนี่ยก็เป็นนะ ตั้งใจสมาทานถือเอาด้วยใจนี่แหละข้าพเจ้าจักรักษาศีลห้าคิดอย่างนี้ก็เป็นละ มีศีลละมีการสมาทานมีการถือเอาด้วยดีแต่ศีลอุโบสถนี่ต้องพูด ต้องเปล่งวาจาว่าข้าพเจ้าจะรักษาอุโบสถอันนี้ต้องพูดนะมันต้องหนักแน่นกว่ากัน ศีลอุโบสถนี่ยากกว่า ท่านก็สมาทานในสำนักของ เศรษฐีท่านจึงบอกเอานี่ไง จึงให้รู้ พอรักษาแล้วสมาทานแล้ว อธิษฐานอุโบสถเข้าสู่ที่อยู่ของตนอยู่ นอนนึกถึงศีลเหมือนกันวิธีการของเขาเนี่ย หยุดการงานน้อยใหญ่ทุกอย่างนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันเป็นศีลที่อุกฤษเป็นศีลที่เกี่ยวกับภาวนางั้นคนจำศีลข้อแปด จึงนิยม พักอยู่กับที่ไม่ไปไหน ทุกวันนี้เมืองไทยของเราก็นิยมมาอยู่ที่วัดกัน สถานที่ที่มีที่วิเวกที่สัปปายะ ราตรีก็ผ่านไป ราตรีเนี่ยผ่านไปในช่วงปัจฉิมยาม ตอนค่อนแจ้งนะโยม ลมสาตรา เรียกว่า ลมเพียงดังสาตราก็เกิดขึ้นแก่พระโพธิสัตว์ผู้อดอาหารมาตลอดวัน โอ้ ไม่ได้กินอะไรนะโยมนะตอนเย็นก็ยังไม่ได้กินทำงานมาทั้งวันเขาหยุดการงานกันท่าน ไม่ได้หยุดการงาน ตอนเย็นก็ไม่ได้ ได้กินลงไปปรากฏว่าลมมันกัดนะลมมันเสียดมันแทง ในลำไส้ของท่าน ในท้องของท่าน แม้เศรษฐี จะประกอบเภสัชต่างๆนำมาให้บริโภคบริษัทก็กล่าวว่าข้าพเจ้าสมาทานอุโบสถแล้ว ยอมสละชีวิตโอ้เภสัชเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเอามาให้ ให้ทานให้กินเนี่ยจริงๆก็กินได้นะ ผู้สมาทานอุโบสถเนี่ยก็เว้นเฉพาะยาวกาลิกก็คืออาหารต่างๆของเคี้ยวของฉันถ้าเป็นน้ำปันนะ ที่เป็นน้ำผลไม้นะไม่เอาน้ำนมนะ แล้วก็เภสัชน้ำผึ้งเนยข้นเนยใสน้ำอ้อยเนี่ยได้อยู่ ใส่ใจได้ ไม่ไม่ผิดศีลแต่ท่านเองเข้าใจว่าอย่างนั้น พระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยท่านเข้าใจว่ามันผิด นั่นเลยเอาอุกิจแล้วท่านมารักษาครึ่งวันด้วยไง มารักษาแค่ครึ่งเดียวท่านก็เลยเต็มที่เลยไม่เอาปฏิเสธ คิดว่ายอมสละชีวิตเป็นตายยังไงก็ไม่ยอมทิ้งอุโบสถ โอ้ใจเด็ดมากโยม เวทนากล้าแข็งก็เกิดขึ้นแก่ท่าน เกิดขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นท่านก็อดทนเอาไว้ อรุณเนี่ย เวลาอรุณขึ้นโยม พระโพธิสัตว์ไม่อาจจะดำรงสติไว้ได้ หนักมากแล้วคนทั้งหลายคิดว่าพระโพธิสัตว์จักตายในบัดนี้จึงได้นำไปไว้ อยู่ณที่โรงเก็บอาหาร ย้ายที่อยู่ ออกมาข้างนอกที่โรงเก็บอาหารขณะนั้นเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นตรงนี้แหละ จะเป็นจะตายโยมใกล้จะขาดใจแล้วเนี่ยอาการหนักแล้วดูแล้วเยียวยาไม่ได้ท่านก็ไม่ยอมทานด้วย โรคลมก็รุนแรงเสียดถึงจะเอาชีวิตแล้ว มาลอมมาล่อแล้ว ขณะนั้นพระเจ้าพาราณสีก็ ทรงรถ นั่งทำประทักษิณพระนครเป็นวันมหรสพใหญ่ไงพระราชาออกประพาสนะออกเสด็จเลียบพระนคร โดยบริวารชนหมู่ใหญ่เสด็จถึงที่นั้นพระโพธิสัตว์ได้เห็นสิริสมบัติของพระเจ้าพาราณสีก็เกิดความโลภอยากได้ ราชสมบัติโอ้ยพระราชานี่สมบัติเยอะนะ ดีนะ เห็นสมบัติของพระราชาเนี่ย เกิดความโลภยินดีพอใจ พอจิตคิดอย่างนี้โยมความโลภก็เกิดขึ้นนะไอ้ตรงโลภะเนี่ยแต่มันเป็น ธรรมิยะก็แล้วกันเพราะไม่ได้ไป ฆ่าสัตว์อะไรตรงไหนนะจะเป็นความโลภความยินดีที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ความยินดีก็ได้ แต่เป็นโลภะเพราะว่าเป็นตัณหาเหมือนกันนะปรารถนาราชสมบัติ แต่กุศลที่ทำเป็นศีลโยมกำลังของศีลเนี่ยมันมีกิเลสเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆล้อมหน้าล้อมหลังแต่ปรารถนา ความเป็นพระราชาตอนนั้นแหละเมื่อจิตดับไปก็ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระมเหสีของพระเจ้าพาราณสีโยม บุญที่กระทำคือเรื่องอะไรโยม ศีล คนเราเกิดมาก็ต้องตายแต่อะไรจะกำหนดทิศทางของการไปเกิด อันนี้บุญนะนำไปเกิดบุญที่รักษาตอนใกล้จะตายเนี่ย อาสันนกรรม นะแล้วก็เป็นกรรมที่มีกำลังด้วย ท่านสามารถปรารถนาว่าจะไปเป็นพระราชา ตายปุ๊บขาดใจเข้าท้องพระมเหสีเลยโยมนะเป็นพระราชาไหมคะนี้ เป็นแน่ได้เป็นแน่นี่โยมเนี่ยเกิดปุ๊บรวยไหม เออรวยเลยนะ <laughs> ไม่ต้องมาหาแล้วทีนี้นะ <laughs> ได้เลยสีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นเป็นสู่สุคติก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทาเป็นผู้สุนพร้อมโภคะก็เพราะศีล แต่นิพพุติงยันติยังไม่ถึงก็ยังไม่เป็นพุทธเจ้า อานิสงส์ก็มีมากมายแต่ว่าเวลาหมดหมดเวลาอยู่วันนี้นะ มาดูว่าพระโพธิสัตว์เมื่อไปเป็นลูกพระราชาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นจะเป็นยังไงท่านจะบริหารชีวิตยังไงจะจำเรื่องเก่าได้ไหมในอดีตได้ไหมว่าเป็นอะไรมาก่อน <laughs> ชาติที่แล้วเป็นอะไรมาชาตินี้มาเป็นลูกพระราชา ท่านจะจำได้ไหม นะก็ต้องมาดูพวกนี้ต่อไปวันนี้ เวลาหมดหมดเวลา ในเรื่องของนะกังฆมาละชาดก นำมากล่าวให้กับญาติโยมได้ฟังกันเอาวันนี้พระเจ้าประสงค์ก็จะเดินทางด้วยนะโยมนะการเดินทางของท่านก็นะเป็นคมิกะ คือไปผู้ประสงค์จะไปท่านก็เตรียมข้อวัดต่างๆดูแลปัดกวาดเช็ดถูอาสนะ ที่นั่งที่นอน แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ถือ ถือเสนาสนะใหม่ ของสงฆ์ก็ต้องถือกันใหม่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถือนอกฤดูกาล ถือในฤดูกาลนี่แหละ นำหนึ่งถือสองวาระแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นการถือในพรรษา แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นการถือในฤดูกาลตั้งแต่นี้ไปก็จะห่วงห้ามกันกันไม่ได้ พระเถระรูปไหนพรรษามากกว่ามาขอถูถือหลังใดที่เราอยู่ถ้าเราพรรษาน้อยกว่า เจ้าหน้าที่ก็สามารถให้เราออกได้ นี่นี่เรียกว่าถือเสนาสนะจะหวงยาวไม่ได้โยมเสนาสนะของสงฆ์เพราะโยมถวายสงฆ์คำว่าสงฆ์คือสงฆ์ทุกรูป ที่มาสู่อุปจาระวัด สงฆ์ทั้งสี่ทิศมันจะเป็นชนชาติไหนก็แล้วแต่แล้วบวชมาในศาสนาเขาก็นับพรรษา การใช้เสนาสนะ ของพระสงฆ์ที่โยมเป่งถวายมาก็ใช้แบบนี้ เรียกว่าไม่มีเรือนนะโยม พระภิกษุที่ไม่มีเรือนก็เป็นเป็นของสงฆ์นี่แหละ ไม่ใช่ของตนด้วยนะในการใช้สอยหรือว่าไม่เยื่อใย นั้นนะท่านก็ทำเรียบร้อยท่านก็จะไปแต่ว่างานของเราก็มีข้างหน้าโน่นวันที่ ยี่สิบสองใช่ไหมกฐินแล้วก็มีงานในช่วงของงาน ปาฏิโมกข์วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน ท่านหลายท่านก็จะต้องเดินทางมาร่วมกัน งานยังมีอีก นั้นถึงไปก็มานะไปไปมามานะตั้งไปตั้งมาผู้อยู่ก็อาจจะมีไปบ้างมาบ้าง ในช่วงนี้ถ้าเห็นพระน้อยลงไปก็อย่าได้ตกใจ นะ อย่าได้ตกอกตกใจว่าไปหมดแล้วนะ ยังนะโยมยังอยู่ ยังมีกิจกรรมต้องทำร่วมกัน นะโยมต้องมาดูทุกวันนะโยมบีมานับทุกวันนะเหลือกี่องค์ วันนี้เหลือกี่องค์ต้องมานับนะ โยมหนวดนี่นับทุกวันนะนับกี่องค์นะ เนี่ย นะก็มาอุปถากนะ ก็ถือเป็นบุญนะอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะคุณงามความดีต่างๆในการรักษาศีลให้ทานภาวนา ก็เอาอนุโมทนาในบุญเหล่านั้นของญาติโยม ก็อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาญาติโยมทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขคือพระนิพพานจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ